บิณฑ์ร่ำไห้ประกาศลาออกจากมูลนิธิ ผิดอะไรปกป้องสถาบัน จากเรื่องราวที่บิณฑ์บันลือฤทธิ์แล้วก็เอกพันธ์บันลือฤทธิ์ได้มีการพูดถึงประเด็นจาบจ้วงสถาบัน และย้ำว่าไม่ควรแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี โดยการด่าทอจาบจ้วง และก็มีประโยคที่ทำให้เกิดดราม่าอย่างหนัก อยู่ประโยคนึงที่ว่า ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่ใครชูนิ้วเดียวในขบวนเสด็จผมทนไม่ได้ ถ้าไม่ใช่บิณฑ์ หรือถ้าเป็นบิณฑ์ก็ตาม ถ้าเห็นต่อหน้า ผมตบแน่ ผมยอมติดคุก ยอมหมดทุกอย่าง ให้รู้กันไปเลยว่า อย่ามาทำอะไรแบบนี้ ถ้าคิดต่างก็ต่างคนต่างอยู่ และล่าสุดค่ะ ทางด้านบิณฑ์ได้ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว พร้อมกับบอกว่า เรื่องม็อบ เรื่องการชุมนุม ตนไม่เคยเข้าไปยุ่งมีเพียงเวทีเดียวคือเวทีพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับผม สำหรับเด็กที่ชูสามนิ้วนั้นไม่เกี่ยวกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมสนับสนุนเลยครับ ถ้ามันทำแล้วมันเกิดอนาคตที่ดี เป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศชาติ และต่อส่วนรวม บิณฑ์ยังเล่าต่อทั้งน้ำตาว่า วันนี้อัดอั้นมาก ทั้งเรื่องสถาบัน เรื่องมูลนิธิ เพื่อความสบายใจ ผมขอลาออก วันนี้ถึงที่สุดแล้วเพราะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาถึงเรื่องสถาบัน ต่อไปนี้ผมขอลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญู ต้องมีจุดยืนกับตัวเอง ต่อจากผมเป็นบิณฑ์บันลือฤทธิ์แล้ว ไม่ต้องไปต่อว่ามูลนิธิ เพราะต้องการต่อสู้กับคนที่จับจ้วง ขอโทษมูลนิธิอาสาสมัครทุกคนที่เคยร่วมงานกันมาหลายสิบปีค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย